สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Thai Lighting นะครับ วันนี้จะมาให้ชมไฟกระพริบ แอล อี ดี นะครับ มีทั้งสองแบบนะครับ แบบกระพริบแล้วก็แบบไม่กระพริบมีทุกสีเลยนะครับ มีสีแดงฟ้าขาวเหลืองเขียว warm white ชมพู แล้วก็สีรวมนะครับ เส้นหนึ่งยาวประมาณแปดเมตรนะครับกันน้ำนะครับกลางแจ้งใช้ตกแต่งต้นไม้ได้นะครับเนี่ยครับ มีร้อยหลอด แอล อี ดี เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับเนี่ยครับ นี่จะเป็นสีรวมนะสีรวมคือจะมี จะมีหลายสีอยู่ในชุดเดียวกันนะครับ ในหนึ่งเส้นนะครับเส้นหนึ่งยาวแปดเมตรนะครับ สายไฟกันน้ำนะครับติดต้นไม้กลางแจ้งได้เลย อันนี้จะเป็นสี warm white นะครับสี warm white จะเป็นสีออกนวลๆนะครับ สีชมพูนะครับ สีน้ำเงิน สีแดง สีขาวนะครับ สีขาวจะเป็นสีขาวเลยนะขาวออกนีออนเลยนะครับ นี่สีเหลืองนะครับ สีเหลืองนี่จะเป็นเหลืองเข้มนะครับจะต่างกับ warm white warm white จะออกนวลๆแต่สีเหลืองนี่จะเข้มเลยนะครับ อันนี้เป็นสีเหลืองนะครับ อันนี้เป็นสี warm white นะครับ มีทั้งแบบกระพริบแล้วก็แบบไม่กระพริบนะครับอันนี้ก็จะเป็น warm white เป็นชมพูเป็นขาวพวกนี้จะเป็นกระพริบนะครับ ลูกค้าสามารถ สามารถสั่งได้นะครับ ระบุมาได้ ว่าจะใช้กระพริบหรือไม่กระพริบนะครับ มีทั้งสองแบบเลยนะครับ ใช้ตกแต่งต้นไม้ประดับ ได้เลยนะครับยาวแปดเมตรนะครับร้อยหลอด แอล อี ดี นะครับ มีหลายแบบนะครับ